มีคำบอกเล่ากันในหมู่ครูบาอาจารย์สายวัดป่าว่า ครั้งหนึ่ง มีพระฝรั่งรูปหนึ่ง มาบวชและปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดป่าแห่งหนึ่งในเมืองไทย ท่านยังหนุ่ม ยังมีพื้นฐานของความรักแบบฆราวาส พอบวชไปได้ระยะหนึ่ง เกิดอาการคิดถึงโยมผู้หญิงที่เคยรักกันมาก่อน ใจมันวนอยู่เรื่องเดิม กินก็ไม่ค่อยได้ นอนก็ไม่ค่อยหลับ ในที่สุดก็ไปกราบครูบาอาจารย์ เล่าให้ท่านฟังตรงๆ ว่า ผมคิดถึงโยมผู้หญิงคนนั้นมาก ทำยังไงดีครับ ครูบาอาจารย์ฟังแล้วไม่ได้ดุ ไม่ได้สอนยาว แต่พูดเหมือนแนะนำธรรมดามากว่า อ้าว ถ้าคิดถึงก็เขียนจดหมายไปสิ บอกให้เขาส่งของที่เป็นตัวตนจริงๆ มาให้ พระฝรั่งก็สงสัย ครูบาอาจารย์จึงพูดต่อว่า บอกให้เขาส่งอุจจาระมาใส่ห่อ พอคิดถึงเมื่อไหร่ ก็สูดแก้เป็นลม ดมให้หายคิดถึง เท่านั้นเอง ความคิดถึงที่เคยหวานก็หายวับไปในทันที เรื่องนี้ไม่ได้สอนให้ใครทำแบบนั้นจริงๆ แต่สอนให้เห็นว่า หลายครั้งที่เราทุกข์ เพราะใจเราไปหลงภาพที่แต่งขึ้นมาเอง ถ้าเห็นความจริงของกาย ใจจะค่อยๆ วางของมันเอง